เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
สมาคมพัฒนาศิลปาชีพ ผนึกหลายชาติร่วมจัด 2 งานใหญ่ด้านความงาม เพื่อมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จ World Class Awards 2022 และ Health and Beauty World Championship 2022 เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม ที่ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ มีการจัดงาน The Best International Business and Personnel of World Class Awards 2022 และงานการแข่งขันมืออาชีพด้านสุขภาพและความงามระดับนานาชาติ ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี Health and Beauty World Championship 2022 จัดโดยดร.ณัฐพล อัคกาญจนา นายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ คุณปิยวรรณ บุญศรี เลขาธิการ K-Beauty Professional ประจำประเทศไทย และมิสเตอร์จุงแจมุน ประธานภูมิภาคเอเชียสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ และประเทศพันธมิตรทั่วโลก อาทิประเทศไทย เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย ฝรั่งเศส และรัสเซียค่ะ สำหรับงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการด้านความสวยความงามในประเทศไทยและต่างประเทศ ให้เกิดการพัฒนาฝีมือสร้างเป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับในประเทศและในภูมิภาคสำหรับงาน World Class Award ปีนี้เข้าปีที่ 5 มีผู้ร่วมจัดงานหลักจากสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ คาวไนท์คอลลาเจนแคนาดา Concordia University USA ค่ะ
นะครับของเราก็คือเราจะจัดงานในส่วนของWorld Class Award นะครับก็เป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ มีคุณสมบัติในการเข้ารับรางวัลนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีคนให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับ มาทั้งจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี เวียดนาม กัมพูเชียพม่านะครับ แล้วก็ลาวฟิลิปปินส์นะครับ
ฟิลิปปินส์ค่ะลาวค่ะ
ก็ ให้การตอบรับงานเราค่อนข้างดีครับ
ค่ะอาจจะถือว่าเป็นงานแรกนะคะเพราะช่วงนี้เราเปิดประเทศแล้วเนาะนะคะมันก็เลยทำให้งานวันนี้ค่ะล้นหลามจริงๆค่ะเกินคาดหมายนะคะแต่ประเทศมาก็มา
มากันหลากหลายประเทศนะครับ
หลักร้อยหลากหลายประเทศเหมือนกันค่ะก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่างานประสบความสำเร็จและผ่านไปด้วยดีค่ะ
ครับปีนี้ของเรานะครับจะเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับ ในส่วนของ World Class Award นะครับที่จัดที่เมืองไทยนะที่จัดที่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เราก็เป็นตัวแทนของสมาคมพัฒนาศิลปาชีพนะครับ แล้วก็สมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้นะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจที่มีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทำให้ขยายไปในส่วนของต่างประเทศ ต่างประเทศให้ความสนใจในงาน เราค่อนข้างเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับ อย่างปีนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีต่างประเทศมาร่วมงานมาส่งโปรไฟล์มารับรางวัลค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แล้วก็เราจะตั้งใจทำแบบนี้ต่อไปนะครับครับ
ใช่ค่ะเพราะว่านะคะจุดประสงค์ของการจัดงานนะคะเราต้องการที่จะเชิดชูเกียรตินะคะให้กำลังใจนะคะสำหรับบุคคลนะคะที่มีโปรไฟล์หรือประกอบคุณงามความดีดีเด่นนะคะรวมถึงนะคะผลิตภัณฑ์นะคะนักธุรกิจค่ะแม้กระทั่งผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ปีนี้ก็เข้ามาร่วมทั้งหลายๆประเทศนะคะท่านก็จะถือว่านำไปนะคะพัฒนา ต่อยอดในการดูแลเรื่องของ ธุรกิจของท่านผลิตภัณฑ์ของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปในอนาคตอีกนะคะ
ครับนอกจากนั้นก็ ยังจะเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติด้วยครับเพราะว่างานเราเป็นงานที่จัดในระดับนานาชาตินะครับงานของเราจะจัดด้วยกัน3ช่วงนะครับช่วงเช้าจะเป็นงานมอบรางวัล World Class Award นะครับส่วนงานภาคบ่ายนะครับจะเป็นการแข่งขันมืออาชีพทางด้านสุขภาพและความงามนะครับก็จะเป็น งาน Health and Beauty Championship นะครับ
ค่ะ
2022 นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแข่งขัน มืออาชีพในด้านของสุขภาพและความงามหลากหลายอาชีพเลยนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับช่วงสุดท้ายเราก็จะเป็นงานInternational Gala Dinner นะครับซึ่งก็จะเป็นการ พอเสร็จจากงานทั้งเช้าทั้งบ่ายมันก็จะเป็นงานในเรื่องของการสังสรรค์แต่ว่าจะเป็นการสังสรรค์ในส่วนของนานาชาตินะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการประกวดชุดไทยชุดประจำชาตินู่นนี่นั่นนะครับก็น่า จะเป็นการที่จะผ่อนคลายสำหรับงานช่วงเช้าและบ่ายครับ
ค่ะ นะคะ ขออนุญาตเสริมนะคะในงานช่วงบ่ายนะคะ Health and Beauty World Championship นะคะปีนี้นะคะต่างชาตินะคะให้ความสนใจเข้ามาประกวดแข่งขันมากขอเสริมนิดนึงนะคะเราประกวดกันทั้งหมดนะคะหลายประเภทด้วยกันนะคะเกี่ยวกับสุขภาพและความงามสักคิ้วค่ะสักตาสักปากนวดหน้านะคะนวดตัวนวดไทย
ครับ
นะคะโยคะค่ะต่อเล็บค่ะต่อขนตาค่ะแต่งหน้าสักตัว นะคะเราจะรวบรวมนะคะ ช่างฝีมืออาชีพไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะปีนี้ต่างชาตินะคะเข้ามาร่วมเยอะมากเลยแล้วเดี๋ยวไปดูผลกันค่ะว่าปีนี้นะคะใครจะได้นะคะตำแหน่งของ World Championship ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มีทั้งเพจของสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยนะครับมีในส่วนของเพจสมาคมพัฒนาศิลปาชีพนะครับแล้วก็ตาม โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็จะมี
ค่ะ
สามารถติดตามช่องทางของ K-Beauty ประเทศไทยแล้วก็สมาคมพัฒนาศิลปาชีพได้ครับ
ค่ะส่วนในช่อง YouTube นะคะเราใช้ชื่อว่า World Class Award นะคะในช่อง YouTube สามารถเข้าไปติดตามผลการประกาศรางวัลได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะอย่างที่ดร.ณัฐพลเรียนให้ทราบแล้วว่าเราแบ่งเป็น4สาขาด้วยกัน ใช่ไหมคะ4สาขาด้วยกันดังนั้นเนี่ยแต่ละสาขาสามารถที่จะส่งโปรไฟล์เข้ามาได้คือ1นะคะผู้จัดงานหลักนะคะสมาคมพัฒนาศิลปาชีพประเทศไทยตามเพจ Facebook นะคะแล้วก็ ช่องwww มีเนาะมีไหม
ครับมีครับ
นะคะแล้วก็นะคะพันธมิตรนะคะที่จัดงานร่วมกันนะคะสมาพันธ์ความงามมืออาชีพประเทศเกาหลีใต้หรือว่า K-Beauty เราก็มีช่องทางโซเชียลเป็นเพจอยู่เช่นเดียวกันค่ะนะพันธมิตรที่อยู่ในเครือนะคะของพวกเรานะคะก็โรงเรียน Studio Academy นะคะโรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงามนะคะตอนนี้ก็มีสาขาอ่อนนุชนะคะสาขา พัฒนาการนะคะสาขาเชียงใหม่นะคะก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนะคะแล้ว
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับส่งโปรไฟล์เข้ามาในปีต่อๆไปนะครับเราเชื่อว่าปีต่อๆไปเราจะยิ่งได้รับการยอมรับจากนานาประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนคนไทยนะครับให้เราก้าวขึ้นไปยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับนานาชาตินะครับในส่วนของทุกสายอาชีพนะครับสามารถส่งช่องทางมาได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของสมาคมพัฒนาศิลปาชีพครับ
ค่ะ
2019년서부터 태국과 같이 이 대회를 진행했습니다. SNS와 태국 페이스북을 통해서 홍보하고 있습니다. 태국에서 트로피를 요청하시면 흔쾌히 저희 K-뷰티 전문가 연합회에서 보내드리겠습니다.
มีการเริ่มจัดการรับรางวัลนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 2019 ร่วมกับประเทศไทยค่ะ ในเรื่องของโปรไฟล์นะคะที่ผู้รับรางวัลเมื่อกี้ค่ะ สามารถส่งมาที่ K-Beauty ได้เลย ซึ่งเรามี K-Beauty ที่เป็นสาขาประจำประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ สามารถติดตามได้ทางสื่อโซเชียลนะคะของเพจของ K-Beauty ประจำประเทศไทยได้เลยค่ะ
오늘 아침부터 많은
เออมันต้องคุณจองเอ้ยคุณทรง
미용인 들이 오셔가지고 즐거운 시상식을 진행을 했습니다. 그리고 오후에도 많은 학생들, 미용 이제 새내기들이 나와서 대회를 치를 텐데 좋은 성과를 거두셨으면 좋겠고요. 모두들 K-뷰티 타일랜드를 많이 사랑해 줬으면 좋겠습니다.
ในช่วงเช้านะคะ เราได้มีการประกาศรางวัล แล้วก็แจกรางวัลสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ ที่เป็นประธานแล้วก็เป็นผู้รับรางวัลในวันนี้ ส่วนในช่วงบ่ายจะเป็นการจัดการแข่งขัน ซึ่งในการแข่งขันเนี่ยเขาก็คาดหวังให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับคะแนนที่ดี แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำกันให้เต็มที่ค่ะ
เมตานิว ครบสดทุกข่าว